พระคำข้าวรุ่นสองนะครับเป็น พระเนื้อผงสีขาวปางมารวิชัยนะครับ สร้างแบบ พระพุทธชินราชในวิหารแก้วร้อยเมตรนะครับ ที่วัดท่าซุงนะครับ รุ่นสองเนี่ย ปลุกเสกสองครั้งนะครับวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะฮะแล้วก็ ปลุกเสกอีกครั้งแล้วก็ วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปหลวงพ่อนั่งในกรอบพัดรูปพัดยศนะครับมีชื่อ พระราชพรหมยานนะครับอยู่ตรงที่นั่งนะครับเนี่ยด้านล่างบริเวณนี้นะ ด้านหน้าเนี่ยเป็น พระที่ถอดพิมพ์มาจากพระพุทธชินราชนะครับ พระคำข้าวรุ่นสองเนี่ยหลวงพ่อนะครับเคยพูดในรายการนะครับบอกว่า พระ คำข้าวที่แจกเนี่ยมีลาภมีลาภมากนะครับ อาราธนาไว้จะมีลาภมากนะครับ พระพระสีขาวๆทำยากต้องเสกข้าวถึงสามเดือนนะ แล้วก็มาเข้าพิธีพุทธาภิเษก อย่างใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำได้ยากมาก ญาติโยมที่เก็บไว้นะครับให้เก็บรักษาไว้ให้ดีนะ ต่อไปจะมีราคาแพงนะมีไว้หลายหมื่นองค์ต่อไปจะเป็นมหาเศรษฐีนะครับ จะขายได้เป็นแสนนะ พระคำข้าวนะครับทำแบบเดียวกับสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ตามปกตินะครับ ก็เป็นมหาลาภอยู่แล้วนะครับ อาราธนาไว้เป็น ค้าขายโชคลาภมหาลาภนะครับมีลาภทุกวันนะ หลวงพ่อเขาพูดไว้ในรายการนะ แค่อาราธนาติดตัวนี่ก็มีโชคมีลาภนะฮะค้าขาย ค้าขาย ค้าขายได้ดีนะครับได้ ง่ายขึ้นนะ ค้าขายคล่องตัว รุ่นสอง อันนี้คัดสภาพสวยนะครับคัดสภาพสวย ทั้งสามองค์นะครับคัดสภาพสวยมาแล้ว หน้าตาติดชัดทั้งสองด้านสองฝั่งนะครับ พระเนี่ยสร้างจำนวนหลักล้านนะครับ รุ่นนี้นะ แต่ว่า มันก็ต้องมีสวยและไม่สวยนะครับ มีสวยไม่สวย มีลั่น มีลานนะ อันนี้คือคัด สภาพสวย คัดสวย คัดสวยมาให้แล้วนะครับ เพื่อ สำหรับคนที่ชอบสวยๆนะ แนะนำเลยนะครับ สามองค์นะ เอาองค์ละ หนึ่งพัน สี่ร้อยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะ พระคำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ องค์ละ หนึ่งพัน สี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มานะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ